ในหุบเขาถ้ำเวทมนต์อันมืดมิดทูตปีศาจในชุดเกราะเก่าโทรมเดินตัวสั่นเข้ามาหาลิเลียสราชินีแห่งโลหิต ด้วยหัวใจที่แทบหยุดเต้น แฝะ ฝ่าบาท มังกรน้ำถูกแม่มดสามพี่น้องช่วยเหลือไปแล้ว ทูตกล่าวเสียงเบาหวิว วูบหนึ่งทั้งถ้ำสั่นสะเทือนดวงตาของลิเลียสเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน ควันโลหิตลอยฟุ้งรอบตัว พวกหนูดินที่บังอาจขัดข้า เสียงของเธอเย็นเฉียบ ไป เรียกอัครานอสมาเดี๋ยวนี้ เสียงคำรามต่ำตอบกลับจากความมืด ร่างอสูรยักษ์โผล่ออกมาทีละส่วน มันคือปีศาจสิงโตครึ่งคนร่างกายมหึมาปกคลุมด้วยขนหยักเขี้ยวคมวาววับมือ เป็นกรงเล็บเหล็กกวาดลงพื้นอย่างน่าหวาดหวั่น จงไป ฉีกกระชากแม่มดสามตัวนั้นเสีย ลิเลียสกระซิบแผ่ว แต่หนักแน่นยิ่งกว่าคำสาป ในเวลาเดียวกันบนทุ่งดอกวิหกสีทองแม่มดสามพี่น้องกำลังพักเหนื่อย นั่นเสียงอะไร นาลิน่าหันขวับใบหน้าเปื้อนเหงื่อ ไม่ใช่เสียงดีแน่ วิลานีขยับมือเตรียมร่ายไฟทว่าไม่ทันไร พื้นดินเบื้องหน้าระเบิดออกอัครานอสกระโจนออกมา พร้อมคำรามสะท้านฟ้า หลบ อาริยาเรียกพรมวิเศษห่อหุ้มร่างพวกเธอในเสี้ยววินาที กรงเล็บยักษ์ฟาดผ่านเฉียดไปไม่ถึงเส้นผม จักรวาลรัตติกาลหยุดยั้งอาธรรม วิลานี่ปล่อยม่านสายรุ้งแต่กลับถูกกรงเล็บโลหิตฉีกกระจุย